พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมตตานะครับ ใส่ข้อผูกแขนให้แก่โยมพ่อไพฑูรย์นะครับนี่ เด้อนะครับ สีเขียวที่พระเดชพระคุณหลวงตาชอบด้วยนะครับนี่
อยู่ในป่า ถวายหลวงตาหลวงตา ที่ได้โชคแบบนี้เนาะ
นะครับโยมกำลังปรารภที่จะทำโต๊ะถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ไม่ครับเพราะว่าหลวงตา คิดว่าหลวงตา
โยมบอกว่าทำแบบเป็นเมงได้ไหมนะครับ ต้องอธิบายความอีกเยอะนะครับเมงนะครับ
ครับไม่แดงไม่ผมว่ามันงามกว่าไม่ดู
โยมบอกว่าไม่แดงงามกว่านะครับ
คันคันคันเป็นเตียงนอน คือคือสิเฮ็ดลูกกันเตียงนอน ผมผมไม่อยากให้หลวงตาเลยใส่เพราะว่าคันไปว่าคือหมูเป็นไม้ทั่วไป ก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าผมว่ามันเวลามันแก่มันเอา แต่ว่าเป็นไม้แดง
โยมบอกว่าไม้แดงนี่ทนนะครับ ทนได้ใช้ได้นานนะครับ ลมแรงเหลือเกินนะครับ